เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเคยมีอาการแบบตุ่มเล็กๆเล็กๆขึ้นนะครับ ตรงบริเวณผิวหนังไม่ว่าจะเป็น ฝ่ามือนะครับหรือหลังมือหรือว่าส่วนไหนก็ตามนะครับมันเป็นจุดเล็กๆเล็กๆและมีน้ำเล็กๆเล็กๆอยู่และมีอาการคันบริเวณรอบนี้ครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Charat นะครับวันนี้ครับ ได้ทำการนะครับไปค้นคว้าหรือไปพบกับ ข้อมูลข่าวสารชนิดหนึ่งครับที่น่าสนใจมากเลยนะครับก็ดูเหมือนว่านะครับจะมีประโยชน์นะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับให้ได้รับชมกันนะครับเพราะว่าไปดูมาเนี่ยหลายๆคนนะครับเคยเป็นนะครับแบบนี้นะครับเป็นตุ่มเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะครับขึ้นบริเวณผิวหนังของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงไหนนะครับของร่างกายก็ตามนะครับ ซึ่งสาเหตุนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้แน่ชัดนะครับถึงขั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันเป็นจากโรคอะไรหรือเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับเขามีงานวิจัยบอกมาว่านะครับ จะเป็นนะครับเกี่ยวกับความวิตกกังวลความเครียดและก็ความหงุดหงิดนะครับหรือ การที่เป็นประจำเดือนหรือมีการพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองนะครับ บางคนเนี่ยครับทำงานจนลืมตัวนะครับลืมดูแลตัวเองนะก็ไม่มีเวลาได้พักผ่อนหรือไม่มีเวลาได้ อ่าเขาเรียกว่าผ่อนคลายความเครียดตรงนั้นนะครับบางทีก็อยู่ดีๆมีอาการแบบภูมิแพ้คล้ายๆกับอาการคล้ายๆกับอาการภูมิแพ้ตัวเองนะครับแบบมันจะคันนะครับทั้งตัวนะครับ คนที่นอนพักผ่อนไม่เพียงพอก็เป็นเหมือนกันนะครับแล้วจากนั้นเนี่ย เราก็จะไปเกาใช่ไหมครับพอคันเนี่ยพอเกาเกา สักพักเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นตุ่มนะครับเล็กๆๆๆๆตรงที่บริเวณรูขุมขนของร่างกายนะครับ หลังมือฝ่ามือนะครับยังเป็นเลยนะครับมันเป็น อะไรที่แบบ น่ากลัวมากนะครับเขาบอกว่ามันมีส่วนนะครับเกี่ยวข้องนะครับ เนื่องด้วยอาการเครียดอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ มีความวิตกกังวลเล็กน้อยนะครับ และก็ไม่ได้ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะครับและสิ่งที่สำคัญนะครับเขาบอกว่าปฏิกิริยานี้เนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาที่เขาเรียกว่า Dysidrosis นะครับมันเกี่ยวกับปัญหาต่างๆเลยนะครับรอบตัวเราเลยเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะแย่นะครับปัญหานี้นะ มันจะทำให้ส่งผลเสียต่อร่างกายเราได้นะครับหนึ่งก็คือปัจจัยนะครับปัจจัยที่มีผลเลยก็คือ <coughs> การพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ อ่าปัญหาทางอารมณ์นะครับมีความหงุดหงิดนะครับ แล้วก็มีความเครียดสะสม แล้วเราจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรนะครับก็มีวิธีแก้นะครับหลายๆวิธีเลยนะครับก็เช่นนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปพบแพทย์นะครับเรื่องผิวหนังนะครับแล้วก็เขาจะเอายารักษาให้เราเนี่ยกินนะครับ ก็บอกว่า ถึงขั้นนะครับถึงขั้นต้องไปพบนักจิตวิทยาด้วยนะครับผมบอกไว้นะครับอาการเนี่ยมันคือมันส่งผลเสียต่อร่างกายหมดเลยนะครับช่วงนี้อาการเนี่ยมันจะเป็นกันเยอะอยู่นะครับแล้วก็เรื่องความสะอาดนะครับของเสื้อผ้าหรือของน้ำที่เราอาบนะครับ อะไรแบบนี้นะครับและก็อาหารการกินนะครับการสัมผัสกับสิ่ง แปลกปลอมหรือการสัมผัสกับสัตว์เลี้ยงนะครับ และก็บางทีอาจจะไม่ได้ล้างมืออะไรแบบนี้นะครับ มันก็มีผล นะครับช่วยให้มันเกิดโรคนี้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็มีวิธีแก้นะครับ แต่ละทุกโรคนะครับมันจะมีวิธีแก้ของมันเองนะครับ ก็เราพยายามนะครับ ระบายความเครียดบ้างนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอบ้างนะครับ สิ่งไหนที่มันไม่จำเป็นนะครับ เราก็อย่าไปฟุ้งซ่านกับมันให้มันเยอะนะครับ เราเอาเวลามาดูแลตัวเองบ้างนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับ เราต้องรู้จักรักตัวเองนะครับ ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องนะครับ แค่สิ่งอะไรก็ตามที่มันทำให้เราเครียดถึงขั้นจิตวิตกเกินไปนะครับ บางทีทำงานไปทำไปนะครับ ถวายตัวไปเลยเนี่ย ผลตอบแทนที่ได้มามันก็ไม่คุ้มกับสิ่งที่เราทำนะครับ แล้วก็ยังจะส่งผลเสียต่อร่างกายเราอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะแบ่งเวลานะครับในการดูแลตัวเองบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องcharatก็มีการนำเสนอนะครับ เรื่องสุขภาพร่างกายนะครับ เรื่องโรคชนิดนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับทราบได้ฟังแค่เพียงเท่านี้นะครับ หากว่ามันติดติดขัดขัดหรืออะไรก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยได้นะครับ เพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่ในการที่จะ นำสื่อข่าวสารหรือนำอะไรก็ได้เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ รับชมเราฝากให้กำลังใจติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ